เลิกเรียนแล้วมาหากับข้าวกัน ไปหนูตามพ่อไป หนูจะซื้อ Slurpee เหรอ ไปซื้อ Slurpee ก่อน เนี่ย มาถึง
แก้วใหญ่แก้วเล็ก
แก้วใหญ่เลยก็ได้ แม่กินด้วย เอาน้ำอะไรดีอ่ะ มีสีสีเลย เขียวเหรอ ว้าว น่ากินทุกสีอ่ะ สีสวยเนาะ อ่ะ เอาสั่งเลย อ้าว กินด้วย อร่อยอ่ะ อืม แก้วเท่าไหร่นะแก้วใหญ่อ่ะ
สามสิบ
สามสิบ แก้วแก้วใหญ่ เยอะกว่าเซเว่นเยอะเลยนะ
ใช่
อืม
เซเว่นสิบสี่บาท แก้วเท่านี้
กินอะไรดีกับข้าว ไปซื้อกระดูกให้หมาด้วยเร็วเผื่อทัน รองเท้า ถึงแล้วมีอยู่ไหมกระดูกนู่นไงมีอยู่ หนูจะเอาอะไรแบบนี้เหรอไปไว้กินกับข้าวเหรอพะโล้เหรอไข่ นี่เอากระดูกไปให้น้อง
อยากได้ไข่กับไอกรุบๆไอให้มันเป็น
ไข่ก็เกือบคือ นี่ได้แล้ว ของคนด้วยของน้องหมาด้วยใช่ไหม รับเงิน ไป
มันกัดแผลอ่ะ
เหรอ นี่ได้แล้ว น้ำพริกกับลาบปลา หนูจะซื้อเลยนะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกคือไม่กินยำแล้วใช่ไหม โอเค อ่ะ
ยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวเอาเหรียญให้ นี่ไส้กรอกยักษ์
เอาไม่เผ็ดหนึ่งค่ะ ค่ะ
ไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามีของกินแล้ว <laughs> นี่แม่กุ้งซื้อสลัดนะคะทุกคน น่ากินมาก ลิ้นจี่จักรพรรดิโลสี่สิบ นี่พ่อป๋องซื้อลิ้นจี่อีกแล้ว
อยากกินไข่เต่า
เอาแดงๆ เอาแดงๆ <laughs> หนูจะเอาอะไรนะ
อยากลองเจ้าเนี้ย
เหรอ ขนมไข่เต่าไปสิ ยี่สิบบาท เอาไซส์ เอส มันสามสิบบาท อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวถือไว้ก่อน เดี๋ยวแม่เพิ่มอีกห้าบาททรายบอกว่าน่ากิน <laughs> อยากกินใช่ไหม
เอาสีม่วงเยอะ
กินให้หมดนะนะ ของกินเยอะแล้วนะ
เอาม่วงเยอะๆเลย
เอาม่วงเยอะกว่าเหลืองค่ะ <laughs> รวมแต่เอาม่วงเยอะกว่า เห็นอะไรก็น่ากินไปหมดนี่ เจอขนมเบื้องเดินผ่านไปแล้วเดินกลับมาซื้ออีกแล้ว ขนมเบื้อง เอาสองถุงเลยเหรอ โอ้โห
มีสี่สิบอ่ะ
อ้าว
มันเก็บได้
สักสองถุงก็ได้ โอเค <laughs> มันเก็บได้ มันเก็บได้
สามถุงห้าสิบ
นู่น เอาอีกไหมอ่ะ เอาเหรียญสิบตรงเมียก็ได้อ่ะ ลูกในเหรียญสิบในกระเป๋า สามถุงห้าสิบ
โอ้ย
แต่ถ้าจะให้ดีต้องต้องใส่ตู้เย็นไว้นะ เดี๋ยวมันไม่กรอบถ้าเราทิ้งไว้หลายวันอ่ะ
มีหวยด้วย
หวยไม่ได้ตรวจเลย <laughs> อาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะ โอ้มีแต่ขนมเต็มหมดเลยทีเนี้ย โอ้โห ดูปะ เฮ้ย แม่ได้กับข้าวแล้ว ข้าวเหนียวมีที่บ้าน รอบดึกแม่ก็ได้สลัดแล้ว หนูได้ยัง กับข้าวหนูได้ค่ะเหลือพ่อ พ่อยังไม่ได้ อะไรต่อ
วันนี้มีร้านได้
กลับทางเดิมเหรอ ใครซื้ออะไร พ่อเหรอพ่อซื้ออะไร
พ่อ ชูชี
เนี่ยเหรอ
ซูชิมันซู
<laughs> ชูชีปลาดุก <laughs> ดีไซน์บอกแล้วนะ
ชูชีคืออะไร
ชูชี <laughs> ชูชี อะไรวะ อ่านก็ว่าอ่านยังอ่าน <laughs> ผิดผิดถูกถูกอยู่เหรอปหกแล้วนะ เดี๋ยวแม่ไปซื้อผักเอาไปกินกับลาบปลาไป
เดี๋ยวไปเจอกันที่โรน่าจะไปดูซีน
โอเค แม่ซื้อผักอย่างเดียวไป เออไหนกินโชว์กินโชว์ เป็นไง
ถ้ากินกรอบเลยอ่ะ
เหรอ ไม่กรอบแล้วเหรอ <laughs> เมื่อกี้หนูอากาศให้แม่ฟังกรอบเนาะ แป๊บเดียวเองอะแต่อร่อยไหมอร่อยอยู่ไหม ขอกินหน่อย
จืดจืดไปนิดนึง
เจอแล้ววะ เหรอ อ๋อ
ไม่ค่อยมีรสชาติเท่าไหร่
เหรอ ขอกินสีม่วง โอ้โห จะเอาอันที่ตัวเองกิน <laughs> กินกัดแล้วมาให้เขากินเฉย อืม
สีม่วงกรอบเมื่อกี้หนูกินสีม่วง
อืม ได้ยินไหมทุกคนกรอบอยู่ปะ
ร้อน
ไปที่รถ